ทำไมต้องร้ายส่องไอจี อชิ-มิย่า รูปโปรไฟล์คู่ยังอยู่ไหม ฟลุคเคลื่อนไหวปมลูกชายหลังโบฟาดคนทำลายชื่อเสียงอชิ สงสารแอลลี่ไม่รู้เรื่องด้วย จากกรณีมีเพจเปิดประเด็นอักษรย่อคู่รักวัยทีน เลิก อ้างว่าพ่อฝ่ายหญิงด่ากราดผู้ชาย ฝ่ายชายเลยไปเล่าให้แม่ฟัง เลยเกิดเป็นเรื่องใหญ่ทะเลาะกันแรง ทั้งยังอ้างว่าผู้หญิงจับได้ว่าฝ่ายชายแอบทักแชทไปหาหน้ากากผักขมปี และจีบกันมานานกว่า สาม ปีนั้น กลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ และโยงไปที่คู่รักน้องอชิ ลูกชายฟลุคเกริกพล และโบชยาดา กับน้องมิยาลูกสาวพีททองเจือ ทำเอาแม่โบต้องออกมาฟาดคนที่ส่งข้อมูลไปทำลายลูกชายให้เสียชื่อเสียง ทั้งที่ไม่ใช่ความจริง เรื่องที่ผ่านมาอาชิเสียใจมากพอแล้ว อาชิยังไม่เคยทำอะไรไม่ดีเลยทำไมต้องทำร้ายผู้ชายบริสุทธิ์ที่มีแต่ความน่ารักจริงใจให้ทุกคน ทั้งยังสงสารน้องแอลลี่ ทั้งที่ไม่เคยคุยกัน รวมทั้งนาตาลีภรรยาฟลุคก็ออกมาโพสต์ชี้แจง และส่งกำลังใจให้น้องอาชิ ความจริงก็คือความจริง รอเวลาทุกคนจะรู้เองใครเป็นยังไงนั้น ด้านพ่อฟลุคเกริกพลก็เคลื่อนไหวถึงประเด็นหลอน ลูกชายถูกโยงโดยแชร์โพสต์ของโบและนาตาลี ประเด็นร้อนของลูกชาย ด้วยอย่างไรก็ตามเมื่อไปส่องไอจีของทั้งน้องอาชิและน้องมิย่า ก็พบว่ารูปโปรไฟล์ของทั้งคู่
โอเคโอเคโอเค
ซึ่งเป็นรูปคู่ก็ยังอยู่ปกติ
So mean.
และยังไม่ได้มีการเคลื่อนไหวถึงกระแสดังกล่าวแต่อย่างใด
อาชีหน้านิ่งน่ากลัวจังโอเค go.